โอเค stream แล้วพี่
หน้ากากผมแม่งเหมือนหน้ากากไอ้เนี่ยอะไรอะหน้ากากโควิดอะ
อืมใช่ เฮ้อ
หน้ากากโควิดชัด
อืม
ๆพร้อมยังพี่
ทำละ หน้ากากของพี่ก็คล้ายๆกันนะหน้ากากโควิดเนี่ย
หน้ากากโควิด
พลัง พลังแห่งหน้ากากโควิด อืม
เปิดเสียงสุดนะ
อืม
เปิดเสียงสุดเลยนะ
เปิดเสียง แต่เป็นสุดแล้วเสียงโคตรสุดแล้วสุดกว่านี้มีแล้วหูฟังจะระเบิดแล้วเนี่ย
มูลค่าทรัพย์สินสิบสองล้าน
อืม เฮ้ย
เปิดมาต้อง reload กระสุนก่อนเลยเพราะไม่ได้รี
โอเค
ไม่ได้รีอะ ไม่ได้ใส่เอาไว้
not not lit not lit not lit ตรงไหนวะนะ
นอตทิกพื้นที่ล็อกดาวน์ สามสองหนึ่ง เริ่มละ ตรงไหนวะเนี่ย
อืม
โอ้โหเกิดหน้าโรงแรมอีกละ
แบบเด็กอะไรก็ไม่รู้ ขอดูหนึ่งทางแก้ก่อน นี่เด็กอะไรไม่รู้เนี่ย ดีกว่าเด็กอะไรมัน